สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่1 กรกฎาคม 2564 เมื่อวานครับสภาล่ม สภาผู้แทนราษฎร ไม่ครบองค์ประชุม คุณชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม สั่งปิดการประชุม มีสส แสดงตน เพียง206ท่าน6คน ครบองค์ประชุม242จากสสทั้งหมด483คนในปัจจุบัน หมดอาลัยตายอยากครับ ฝ่ายนิติบัญญัติสส จับได้ คาหนังคาเขา จับได้ไล่ทัน กลายเป็นสสฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐ ไม่แสดงตนเข้าประชุมครับ100 กว่าคน100 กว่าคนทีเดียวเป็นเจตนาที่ไม่อยากจะให้มีการประชุม ร่างพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย นี่นะครับสสทั้งสภา รับอาสาพี่น้องประชาชนมาประชุมแทนพี่น้อง คณะกรรมาธิการวิสามัญพรบวัตถุอันตราย ตั้งขึ้นมามีทั้งสสฝ่ายค้านและสสฝ่ายรัฐบาล ถกเถียงกัน ในคณะกรรมาธิการผ่านวาระหนึ่งมาโดยเฉพาะกฎหมายร่างพรบวัตถุอันตรายนี้เป็น ร่างกฎหมายของรัฐบาล คราวนี้รัฐบาลทำงามหน้า แล้วจะ ประชุมสภาหรือจะดำเนินการทางนิติบัญญัติไปได้อย่างไร องค์ประชุม เป็นเรื่องของรัฐบาลจะต้องรับผิดชอบ นี่เป็นคำพูดของหลายคน เกจิในทางการเมืองแม้กระทั่งคุณชวนหลีกภัยก็เคยบอกว่าองค์ประชุมเป็นเรื่องของรัฐบาล ในเมื่อไม่ครบองค์ประชุมจะทำยังไงครับ แสดงว่าสสไม่อยากประชุม ไม่อยากประชุมก็ไม่ควรเป็นผู้แทนราษฎร ไปรับอาสามาทำไมครับ ไม่ควรเป็นผู้แทนราษฎร แหมทำอย่างนี้มันต้องจารึกชื่อ ประกาศให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ว่ามีบุคคลดังต่อไปนี้ไม่เข้าประชุมทั้งที่ไปประชุมจารึกชื่อไว้บนหนังหมาเหมือนในอดีตเลยครับ มีการเลือกตั้งครั้งต่อไป หากจะพึงมี ขอให้พี่น้องประชาชนจำใส่ใจอย่าเลือกสสเหล่านี้กลับมาอีก กลับมาก็โดดประชุมไม่เข้าประชุมอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นความเสียหายอย่างร้ายแรง ในขณะที่บ้านเมืองมีวิกฤตโควิด -19 เพื่อจะใช้สภาในการแก้ไขปัญหาร่วมกันคุณกลับไม่เข้าประชุม ไม่อยากเป็นผู้แทนราษฎร ยุบพรรครัฐบาลดีไหม ไม่ต้องไปครับ ก็ในที่สุดมีสสท่านหนึ่งท่านอนันต์ศรีพันธ์จากอุดร ถ้าประชุมไม่ได้หรือไม่อยากจะประชุมก็ยุบสภาซะ นี่เป็นคำที่สสในสภา ได้เสนอไป ผมจึงขออนุญาตประณามสสเหล่านั้นด้วยครับในฐานะที่เป็นโฆษกผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายค้านของพวกเรา ร่วมมือร่วมใจที่จะประชุมสภาให้ลุล่วงต่อไปแต่องค์ประชุมเสียงข้างมากนั้นอยู่ที่รัฐบาล เมื่อรัฐบาล ไม่ต้องการประชุม สภาก็ไปประชุมไม่ได้โปรดจับตาในวันนี้นะครับวันนี้ก็จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรอีกจะครบองค์ประชุมหรือไม่ถ้าไม่ครบผมว่าให้นิ้วกลางสสฝ่ายรัฐบาลไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจครับฝ่ายค้านหรือประชาชนประนามจารึกชื่อไว้บนหนังหมาประจานเสียบประจานตามสี่แยกว่าสสเหล่านี้กินเงินเดือนแสนกว่าบาทมีสวัสดิการมากมายกลับไม่ไปประชุม นะครับฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีประธานวิปเองรัฐบาลเองก็ไม่แสดงตนเข้าร่วมประชุมมันเป็นเพราะเหตุไร ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาก็เบื่อหนังหน้าเกลียดขี้หน้าอยู่แล้วนะครับผมฝากกรอนไปหน่อยฝ่ายนิติบัญญัติก็สภาล่มฝ่ายบริหารก็เฮงซวยบริหารวัคซีนไม่ไปไม่มาประชาชนตายดาบหน้าเรื่องโควิด -19 ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางยินดีต้อนรับคนที่เป็นโควิดเข้ามากลับมาสู่บ้านลำปางส่วนผู้ว่าสิงห์บุรีว่าถ้าใครติดโควิดเข้ามาในจังหวัดสิงห์บุรีจะแจ้งความให้แจ้งความดำเนินคดีคิดก็ไม่เหมือนกันแล้วครับประชาชนเป็นผักปลาหรือไงรัฐบาลต้องดูแลรักษาพยาบาลคนเหล่านั้นที่ถูกผลักออกมาจากกรุงเทพกลับไปภูมิลำเนาของเขาเขาเป็นบุคคลเขาเป็นคน หนึ่งที่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามรัฐธรรมนูญทัดเทียมเสมอภาคกัน ผมฝากก่อนถึงประยุทธ์ครับ ไม่ได้พูดถึงประยุทธ์วันวันหนึ่งมันอยู่ไม่ได้ครับนอนไม่หลับครับฝากกรอนถึงประยุทธ์หยุดได้แล้ว เดินต่อไปคงไม่แคล้วชาติล่มสลาย เศรษฐกิจตกต่ำแทบล้มละลาย ประชาชนจะอดตายวายชีวี ทุกทางออกมีปัญหาสำหรับประยุทธ์ ขืนอยู่ไปมีแต่ฉุดไม่สดสี ออกไปเหอะหมดเวลาพอเสียทีประยุทธ์ไปชาติต้องดีกว่านี้เอ่ย ประยุทธ์ไป ชาติต้องดีกว่านี้เอ่ยประยุทธ์ก็ไปสภาก็ล่มเฮงซวยทั้งนิติบัญญัติทั้งฝ่ายบริหาร นิติบัญญัตินั่นคือเฉพาะสสรัฐบาลนะครับสสฝ่ายค้านเราขยันขันแข็งที่จะทำหน้าที่สสในสภาผู้แทนราษฎรจึงขอประนามสสที่ไปไม่ไปประชุมครับจารึกชื่อไว้บนหลังหมาชูนิ้วกลางให้สสพวกนี้ต่อไปเห็นหน้าชูนิ้วกลางไม่ต้องยกมือไหว้ครับสวัสดีครับ